มาเจ้าบ่รู้เจ้าเจ้าเลยบ่ทันได้รู้ว่ามื้อนี้ข่อยกำลังถ่าย story นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับ FC
บางเว้นนี่เขาจะ
อยู่
ผู้ที่กดติดตามกด
เครียดเพราะยุดอยู่เนี่ย
เจ้าเบิ่งล่ะไอ้เป่า
Subscribe ครับ
นี่แล้ว
ตลอด
ครับ
นี่ละองค์นี้ละเนี่ย
ไอ้เป่าก็ซอยน้องซอยหยัง
นี่เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ได้มานี่
ครับ
ไอ้ซอยอ้ายเพิ่นดียอมรับ
เอา
ปาดขนาดผมอยู่นี่ผมยังมาได้
พี่น้อง เอาข่อยขนลุกนี่ข่อยว่าก็บ่อยู่แตะนีเนาะพอ
อีหลี
มาบางเว้นนี่เนาะ
เจ้าก็เป็นเซี่ยวกับสองเซี่ยวนี่ติละ
โอ้ยข่อยนายได้บัดนี้
เป้าเกิดมาทันไฟจ้า
เอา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 
เป็นเซี่ยวซะจัด
ขนาดคอยอยู่นี่คอยยังมาได้
เพิ่นจังสิได้เอามาให้
เนี่ยนี่ละเหลือซ้ำนี่ละ
บ่มีเงินหมอลำ
เดี๋ยวซ้ำนี่บ่
ทหารพันศึกได้นี่
story คือ
เซี่ยวคือสิบ่ได้
อันนี้ อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับเอาหลวงพ่อมาให้เพิ่นภาวนากับอุ๋งอิ๋งว่าให้มื้อนี้ให้
เออเออ
มื้อนี้
เด็กพ่อได้มาเบิ่งหมอลำ
เออ
หลายมือแล้วไปทวงเขาสามมือแล้วเขาบ่เห็นเขา
เด้อ เออเพิ่น เพิ่นยืมเงินเพิ่น
อันไหนอันไหน อันไหนบ่นี่
คาถาสองคาถาอุ้งหญิง
คือนี่เด้
อืม
เรื่องของเรื่องที่ไปที่มานั่นน่ะ
น้องน้องอุ๋งอิงเลยซอยพอในเบิกอยากไปเบิ่งหมอลำอุ๋งอิงลูกลูกสาวลามานะ
อันนี้ก็เลยเอามาอันนี้บ่ได้ให้อะเอามาให้น้องเพิ่นซื่อๆบ่ได้บ่ได้บ่ได้คิดว่าสิมาเอาเงินเอาคำ
บ่เด้อันนี้มาให้ซื้อๆ
เออ
แต่ว่าพอหยุดกับไอ้ขมอดเพิ่นก็เลยอยากอยากบูชาเอาพุทธคุณซื่อๆ
ได้นี่ อยู่สาคุณเพิ่น
โอ้ยข้อยก็เงือด
สาธุครับ
แล้วลูกมื้อนี้เจอแต่ผู้ดุลเหลียบก็บ่อยู่ตั้งแต่เว้นแล้ว
เพราะว่าเขาต้องเว้าเขาต้องเว้า save save พอแล้วนะเพราะว่า
กันมาเมืองสุรินทร์ต้องมีหลวงปู่ดุล
กับเสียบี้กับบังยาหัน
บางคน อยากจะดราม่าว่าเอามาเอามาอันนี้หรือเปล่าแต่
มาวันนี้ปูดุลอีกเอา
บ่เด้บ่ได้เว้ากันเรื่องนี้ครับบ่ได้เว้า
ว่าเออ แมน
แล้วผมเว้าถือบ่
เรื่องเอาเงินเอาคำเนี่ย
แมน
เห็นพอยุทธได้เขาเบิ่งอันในคลิป
เว้ากันไว้เพราะว่ามันมีอยู่แล้วล่ะ
แมนอยู่แมนอยู่
พอยุทธกับปูศาสตร์จองรถให้เสี่ยวเพิ่น
นั่น
เดี๋ยวเสี่ยวเพิ่นมาผมก็เบิ่งหมดละ
บาดพ่อเบิ่งหมดตัน
เบิ่งหมดตั้งแต่ออกมาจอดซื้อผักหวานจอดซื้ออัน
โอ้ยอันเดียวกันแล้วบัดเนี่ย
กำลังสิไปอาบ
แม่นรุ่นเดียวกัน
ปิงพระทุท่าหยังเงินรุ่นเดียวกัน
น้ำเลยเนี่ย กำลังสิไปอาบน้ำ
รุ่นนะโมรุ่นนะ
หมานเนาะ
อันนี้ของแม่ติ้งป่ะเนี่ย
มีหยังอีกบัดนี้
หลวงปู่สามรุ่นศิษย์หลวงปู่ดุล
โอ้ยซุมเจ้านี่เนาะโอ้ยอ่อนซอนนี่โอ้ยเนาะเสียบี้เป็นไหนเจ้าเฮา
หมานเนาะ เออ ขนาดเฮาอยู่นี่เฮายังบ่ได้เนาะ
กำลังว่าบางอย่างเนาะไอ้หลีเนาะ
เอ้าแม่ติ้งวางได้สันมาหัน
หลวงปู่สามลูกศิษย์หลวงปู่ดุล
เอาข่อยขนลุกนี่ข่อยยังว่าคนเสียบี้นี่เด้
บ่แม่แม่แม่ติ้งวางได้มาหัน
อยู่อยู่ตรงกิโลสิบเอ็ดสายจะออกไปปราสาท
เป็นเซี่ยวกับสอง สองเซี่ยว
อาจารย์ยังยังอยู่
เอาเสียบี้เจ้ามาเอง
เพิ่นจังสิเอา
เสียคือกัน
ข่อยเงือดแท้
เ
มาให้
ฮะ
สียก่อนหลังเพิ่น
ข่อยว่าเขาเจ้าบอกเนี่ยเว้าดีเด้อุ้ย
แม่น
อายุเท่าไหร่แล้ว
เอามันคือศักดิ์สิทธิ์
อ้ายอ้าย
แล้วตอนนี้ล่ะ
จังไดล่ะขนาดข่อยยังบ่ได้เนาะ
ตอนนี้คันออก
เจ้าคน
นี่เวลาไปเพิ่นก็อยู่ตรงข้างโรงพักนี่แหละหลวงปู่ดุลไปไหว้
เพิ่นเอามา
ครับ
ทำนี่เด้อ
อาอันหยัง
เพิ่นตั้งใจเอามาฝาก
อ่าขนาดข่อยยังบ่ได้เนาะก็ว่าติล่ะ
สรีระเพิ่นยังบ่อยู่
หลวงปู่ดุลอันเดียวกันกับ
สรีระเพิ่นอยู่วัดเขาสวาย
ยังยังอยู่
เสี่ยวนั่นล่ะ
ยังยังอยู่
อ่า
แต่ว่าเพิ่นใส่กรอบของข่อยบ่ทันได้ใส่
เขากำลังฉลองกันอยู่
อ่า
เขา
เขาว่า
บัดนี้
หากันอยู่แถวอุบลเขา
ไอ้คำว่าใจดีนะ
แม่นเขาว่าไอ้ขมอด
ก็หาแถว
ถือว่าเป็นนายเป็นพี่เด้อพี่ใหญ่พี่น้องครับไม่
ใจดีแต่เขาอีกอย่างเพิ่นบ่ทันได้ใส่กรอบไอ้ขมอดต้องเอาไปใส่กรอบเด้อบัดนี้
เขาว่าเขาว่าเจ้าใจดีนะ
พี่แขกครับ
พี่แขก
เขาว่าเจ้าใจดี
เออต้องไปใส่กรอบ
เฮ้ย มีอะไรมานั่น
ไปพี่แขกพี่แขก
ถือว่าเป็นไอายเขาเลยเด้บัดที่นี่เป็นพี่แขก
เออ
โอ้เดี๋ยวเว้าเรื่องนี้ก็ได้อเด้อ
เอาไปบอกเลยเอา
สิเบิง
สิเว้าเรื่องนี้ก่อนก็ได้
เบิ่งคลิปตลอดนะเวลามีหยังก็เบิงนอนเบิ
เอาบอกเลยครับบอกเลยครับ
รุ่นรุ่นกับพี่ชายเขารุ่นเดียวกันเลยศูนย์ห้า
ง นอนเบิงตลอดล่ะ
ครับ
ไอ้ศูนย์สาม
ศูนย์นี่ศูนย์นี่ได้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 ดีหลายเด้
อ้ายบอกเบิ่งขออนุญาตเบิ่งหน่อย
มีแต่ผมแหละบ่ได้ดี
เอาเป็นทหารเด้
เอาตรงๆเด้อ
เป็นว่าหลาย
ฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนเปาเคยมี
การราชการหนี้เที่ยวนี้หยังนะ
พ่อคล้ายๆแบบนี้เหรอ
เออถ้าป้าบ่ถือก็จังว่าล่ะ
บ่แม่นแต่ว่าปอบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหลวงพ่อหยังเพิ่นเคยมีเด้แต่อยู่ในรถอยู่ในรถอยู่องค์แบบนี้เด้
หลวงปู่ดุล เก็บไว้ไปใส่กรอบเลย
แต่แต่ผมบ่รู้ว่าเพิ่นชื่อหลวงปู่ดุลบ่
หลวงปู่ดุลถ้าเป็นหลวงปู่ดุลอัตโล
หรือหลวงปู่ใดผมบ่รู้
แม่นเลย
อาจจะเป็นหลวงปู่โตหรือว่าหลวงปู่คูณไปจั่งซั้น
เออ
สองเสี่ยวเพิ่นหมานหมานตัว
ไม่ถนัดเรื่องพระ
แม่นครับ
บ่แล้วเห็นว่าผู้หนึงได้ผู้หนึงบ่ได้เป็นเชี่ยวกันมาเมืองสุรินทร์เนาะ
ไม่ถนัดเรื่องพระก็เอาเอามา ฝากพี่ตุ้ย
บ่แม่นนะ
กันในของพ่อ
ใช่
ได้คือกัน
ตั้ง เป่า
แต่เรื่องนี้
เป่าเป่า
ยังก็
ยกกล้องกันไปซ่อมมือหนึ่งคางผู้ฤาษีด้วยนั่นน่ะ
ยังยังก็เว่าให้ฟังไหมมึงดู
เอาละแต่เรื่องนี้ ก็เล่นนะครับพี่น้อง
นี่ยืนอยู่เดี๋ยวเราซ่องกันไปนี่แม่บอกผู้ฤาษีอยู่นี่ไหม
ไม่หยัง
เอาเด้อก็จะให้พัดพรจะมายังเด้อ
คอยว่ารถเจ้าเนี่ยมันจะมาพูดหรอเนี่ย
จ้าขอบคุณหลาย
ไอ้ก็จะเมื่อบ้าน
ๆ
บัดนี้ซ่องขึ้นรถ
ละว่า
ไม่เป่าต้องยืนอยู่
บัดนี้ FC ทักมาหาข่อยซะ
จะส่องเข้าไป
ว่า
แต่น้ำมันก็บ่เปียง
อันบัดนี้ซูมเข้าไปในรถบัด
นี่
FC สิทักมาหา
มีพาดีวะ
ที่ว่า
ข่อยซะ
พ่อพ่อมาทำงาน
ดี
ผู้เพิ่นมีเส้น
น้ำมันรถ
เดี๋ยวจะไป
มันสิเห็นนะ
ก็เลยบ่เปียง
เบิ่งเช็คเก้าข้างหน้า
ครับ
คนกำลังมา
อ๋อข่อยมาคนลุกเขาเขาบอกว่าเสี่ยบี้มึงย่าหนีดีเลย
มีอย่างนี้ได้รถผมประจำตำแหน่ง
สร้างเถอะเนาะเฮาเนาะ
มีอย่างเอินเลย
วาสนาบ่ถึง
บ่ถึงกับมัน
ว่าเวตาลิ
มี
มันกับโพด
ตน
อย่างเอินหากัน
ดอกข่อยว่า
อืม
ได้ยกเว้นเรื่องเงิน
เขาเจ้าบ่ได้ขึ้นว่าสิเว้าเรื่องผ้านี่เด้
วาสนาบ่ถึง
ไปขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อ
ไปไปไอ้มาไปอาบน้ำเจ้า
ไป
อันนั้นอันนั้น
จะไม่ได้อาบ
แต่เดี๋ยวเช็คข้าว
ถ้าไปอาบก็ฝากไว้ก่อนก็ได้
ฝากไว้เดี๋ยว
ใส่ละอยู่ใส่ละเอามาฝากที่ล่ะ
นี่อยู่นี่แล้วนี่
เออฝากไว้ ไปอาบน้ำมันสิหาย
บ่รักษาได้อยู่
นะใส่กระเป๋าไปอาบน้ำมันสิหาย
รักษาได้
ฝากไว้ก่อน
อยู่หน้ารถก็มี เดี๋ยวล็อกไว้
โอ้ย
เดี๋ยวพี่น้องอ้ายข่อยออกซ่องข่อยเลยเด้อนี่
ไปอาบมาหน้าห้องน้ำวันนี้
ครับ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอ้ยโมโหล้านเลย
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ดูโอ้ยมันยกมือไหวอย่าถือซาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เจ้าเป็นคนใจดีเลย
ไอ้
ว่าสิแกงผักหวานเลย เจ้าสิได้แกงบ่ได้แกง
บอกให้ฟังอีกรอบหนึ่งเด้อ
เอาไปแกงอยู่เฮือนครับ
ตั้งแต่คบไอ้ายมานี่
อย่างนี้ละพ่อ
คบกับไอ้ายมานี่
ไอ้ผมไปแล้วเด้อขอบคุณอะไรลูก
ยังบ่บ่ตุ้ยว่าล่ะอ้ายเป็นคนใจดีใจดี
เวลาไปเลยเนี่ย
อ้ายก็อ้ายก็สิแย่งเบิ่งว่าอู้ตั้งแต่
ไปเลยเนี่ย
เมื่อเด้อ
เอาเอาครับครับครับ
เมื่อทุกคนนะครับเด้อ
อ้าว
สวัสดีครับ
ทุกช่อง
อ้าวเอามา story นี่ก่อนมา story นี่ก่อน
เจ้าเป็นคนใจดี
ตั้งแต่อ้ายมานี่อ้ายก็สิบอกเสมอว่าอู้ตั้งแต่มาอยู่วงนี่
อ้ายบ่แม่นคนขี้ที
อ้ายเออแล้วก็อ้าย
อ้ายเป็นคนใจดี
อ้ายเป็นคนใจดี แล้วอ้ายมานั่งอยู่รถนี่อ้ายก็ได้เว้าไว้คุยกับหมู่โตนี่สองคนนี่ล่ะเพิ่นว่า
อ่า
แต่ว่าสิแบ่งให้ไผก็เบิ่งหน้าเบิ่งตาเอากันแล้วกันเด้อสิส่งต่อวนอิหยังก็ว่ากันไป
วันนี้พี่พัดได้ไปถ่ายจริงยัง
เรื่องแล้วแล้วใส่กระเป๋าแล้วแล้วเลยละ
ใส่ล่ะ
อิงทำอะไรอยู่ไม่ได้เต้น
บ่ได้ดอกครับบ่เป็นหยังดอก
ไม่พระเยอะในรถไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาให้
บ่เป็นหยังดอกบ่มีบุญบ่เป็นหยังดอก
ว่าเนาะเฮา
อืม
วาสนาบ่ถึง
เพิ่นก็บ่เป็นหยังแสดงว่าเพิ่นจะอยู่กับนี่ก็ถือว่าสองเสี่ยวเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอก
เออสองเสียวเพิ่นหมาแล้วแต่ละหม่องแต่ละบอลเออยัง
เอามีผู้ใดได้ได้หลวงหลวงปู่ศรีบ่เอา
อาบน้ำกันเด้อ ขออนุญาตขออนุญาตอาบน้ำแป๊บนึง
ยังยังพอหยุดนี่ ทุกงานพอได้ปุ๊บก็เอามาอ้างเฮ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 า
เจ้าก็อ้างข่อยเนาะเจ้าได้เจ้าไปหลวงปู่เฮงเจ้าก็เอาหลวงปู่เฮงมาอ้างข่อยเนาะ
ไปแต่ละงาน เอามาอ้างก็ย้อนข่อยไปหาตัวบ่ได้มานั่ง
เฮ้ย
อยู่แล้วก็นั่น
เออ
มีคนมาให้อีกล่ะนั่น เห็นบ่
ไป
หมานนั่น
นั่น
โอ้มีคน
เอาไปให้ลูกสาวติ
ให้ลูกสาว
เออมา
พอยุทธถุงหนึ่ง
ถือเอา
เออหูจักแต่พอหยุดนั่นแหละ
ภาพไป
ฝากไว้ให้แล้วเนาะ
แต่ว่าเหรียญนั่นเอาไปให้ลูกสาวแล้ว ถือมาบัดนี้
นั่น นั่น
เอาบัดนี้พาไปให้ลูกสาว
เหรียญก็ได้อีก
เอาเหรียญเพิ่นเอาฝากเหรียญมาให้ลูกสาวเราฮอดแล้วฮอดมือแล้ว
โอ้ โอ้หลอกรถล่ะครับพี่น้อง <laughs> เอาแซวว่าเป็นคนใจดีหลอกรถเลยครับพี่น้องเอ้ย
การล็อกปกติตัวเจ้าของเราก็อ้ยู่
โอ เจอของสองเสียวเพิ่นครับพี่น้องครับหลอกรถนั่งกลึบไปเรียวบางหนึงนี่โอ้
อาบน้ำแป๊บ
คักขนาด
นั่งคุยกับพวกยูทูบเบอร์ไปเรื่อย
อ๋อ ก็ก็ถ่ายไง
อืม
ถ่ายเลย
เอาโทรศัพท์มา
อ๋อ อีกเครื่องหนึ่งของหนูอยู่ไหน
ป๊าดแอดมินทำงานอีกแล้ว
เอาเครื่องนั้นไปถ่ายดีกว่า
เออไป
คอนเทนต์ดีเด้อข่อยบอกให้
มื้อนั้น รู้บ่รู้บ่ไปบ้านไอ้คำมอดไหมอั่งเปาถืออีกกล่องหนึ่งอยู่ฝั่งครัว แอดมินถืออีกกล่องหนึ่งอยู่ฝั่งวิ่งเว้าแล้วก็แม่วิ่งเว้าเออ
สิบสองคลิป
บัดนี้ บัดนี้พอมาบวกใส่กัน12คลิป
สิบสองคลิป
บัดนี้รู้บ่คลิปละหมื่นสองหมื่น
บ่แม่นจ้าคลิปละสี่ห้าหมื่นพุ่น
ตอนนี้ ตอนนี้เป็นแสนแล้วคลิปหนึ่งนั่นน่ะ
โอ
เอ้้ยมันเป็นปังเนาะ
ฟ้าวเอาก็สิบอกเลยยูทูบเบอร์เดือนนี้
เออ
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างเอาเดือนนี้บอกเลยฟ้าวถ่ายหยั่งก็ถ่ายถ่ายถ่ายลงไป
แค นี่ถ่ายอั่งเปาตัวคนดัง
ไม่ ไม่ขี้เกียจไม่ยากจนครับ นอนอยู่ซื่อบ่เงินก็บ่งอกครับ
อืม แม่นนอนอยู่โรงแรมก็บ่งอกเด้อ
มื้อนี้ มันลงแล้วปอบ่งอกปอบ่ได้ว่าคนที่นอนหมายถึงว่าเฮาเฮาสะดวกแบบนี้
อ่าสะดวกแกว่าให้ออกมาหน้างาน
ร้อนนะ เสี่ยบี้ร้อนอยู่เนี่ยจังหูเนาะ
ครับ
อยู่เนี่ยร้อนถามว่าห้องน้ำสะอาดไหมขอแค่ห้องน้ำสะอาด
สะอาด
มีฮ่มให้เฮาเซาก็พอก็มีไฟฟ้าให้เฮาเสียบแบต
แม่น แม่น
นอนกันหน่อยหนึ่งก็งีบหนึ่งก็ก็เอา
แม่นอันนี้ก็หนีไปวัดพู้นตั่ว
เพราะว่ามาหาเงินพี่น้อง
อันนี้ก็หนีไปวัด
แม่นเดี๋ยวบักกดหัวกระโทรมา
หนีไปวัดแล้วก็เขามาปุ๊บก็พาบักตันไป
ฮัลโหลกด
ไปเบิ่งพิณโอ้ม่วนคักม่วนกุบไปเบิ่งคลิปเอาเด้อพี่น้องเด้อคลิป
บ่ต้อง
พาหมอตันไปบุกโรงงานพิณครับ ไปเล่นพิณอยู่โรงงานพู้นล่ะ
ถ่ายคลิปกับเสี่ยบี้ครับ
มาแม่ มาแม่
มาแม่กด
มาแม่ อยู่เฮ็ดหยังอยู่พู้น
เสี่ยบี้ เสี่ยบี้อั่นอัดคลิปอยู่ว่าวันเกิดอีเจมส์ติมื้อนี้
อืม
อ๋ออยู่หลังนี่ตัวนี้อยู่หลังอันวัดนี่ตัวนี้
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ฝากอ่ามุ่งหน้าไปกับเสี่ยบี้ครับ
อยากขาวก็ทักมา
สู่200,000 Subscribe ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ไม่ขาวได้
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ